ครับผมถ้า อ้ายเจ้าของรถเบิ่งอยู่นะครับ อันนี้นะครับโซนิคคันนี้นะโซนิคคันนี้ฟังดีๆเด้อมันเป็นโซนิครุ่นใหม่ไฟตาคู่นะครับ ไฟตาคู่ นะครับอ่าให้เฮาสังเกตเบิ่งหนึ่งเบ้ากุญแจใหญ่นะครับ อ่าตัวนี้จะเป็นเบ้ากุญแจน้อยนะครับให้สังเกตเบิ่งน็อตตำแหน่งนี้อ่าตำแหน่งนี้มันอยู่ข้างล่างเห็นบ่ตำแหน่งนี้มันอยู่ข้างล่าง นะทีนี้นะครับตำแหน่งนี้มันอยู่ข้างบน นี่มันอยู่บนเห็นบ่ อ่านี่นี่ตำแหน่งน็อตมันอยู่บนอ่าตัวเก่ามันอยู่ข้างล่างนี่นะครับ อันนี้มันเป็นตัวรถอ่าโซนิคตัวสุดท้าย ไฟตาคู่กุญแจใหญ่นะครับ แต่เขาแปลงใส่ชุดสีของ อ่ารุ่นแรกมานะครับ ไฟท้ายมันจะบ่มันมันจะบ่เป็นแบบนี้ นะครับ ไฟท้ายจะบ่เป็นแบบนี้นะทีนี้แน่ ของภายใน กล่องหายนะครับ กล่องหายแล้วตำแหน่งพวกนี้มันไม่ลงกันเลยเห็นบ่นี่สังเกตบ่ นะครับอ่าคันนี้นะครับคันนี้ กดคันสตาร์ทไม่ลงนะครับเดี๋ยวเขาจะแต่งได้แก้ไขปัญหาอีกหลายๆอย่างนะครับอ่า อันนี้ปั๊มบงปั๊มเบรกกับบ่มีนะครับถ้าเทียบกันนะครับกับคันนี้ คันนี้กดคันสตาร์ทบ่ลงน่าจะจบเพียงแค่ทำเครื่องอย่างเดียว นะครับทำเครื่องซื้อคอยหัวเทียนมาใส่นะครับอ่าเต็มที่กล้องอาจจะเสียก็เป็นไปได้นะครับกล้องมีหรือเปล่า มีหรือเปล่ากล่อง ซี ดี ไอ นี่อยู่ใต้นี้ นะครับมีบ่เนาะ ล้วงไปทำไมไม่เจอกล่องล่ะนะครับเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับพี่น้องนะ แต่ว่าตัวนี้ถ้าปั้นก็ดีเด้ ถ้าปั้นก็ดีนะครับอ้ายถ้าเบิ่งอยู่เพราะว่าตัวนี้มันเป็น สตาร์ทมือ นะครับมันเป็นตัวท็อปเป็นตัวสตาร์ทมือแต่ว่าสายไฟที่ เฮ็ดหยังมามายุ่มมาย่วยนี่ นะครับอ่าเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับอันนี้แจ้งข่าวนะครับเบื้องต้นนะครับอ่าแจ้งข่าวให้เบื้องต้นว่ารถตัวนี้มันเป็นโซนิกตัวใหม่ไฟตาคู่ตาคู่คือมันจะเป็นสองสั้น นะครับเป็นไฟตาสองสั้น อ่าแต่ตัวนี้ เขาไปแปลงให้เป็นรุ่นแรก อ่าเขาไปแปลงให้เป็นรุ่นแรกนะครับหม้อน้ำ เป็นหม้อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ว่าอันนี้รถแต่งไว้สรุ่นเกียร์ยงเกียร์โยง แล้วที่นี่โซนิกมันเป็นดิสเบรกทุกรุ่นนะครับโซนิกนี่มันจะเป็นดิสเบรกทุกรุ่นนะ เบิ่งเอา เบิ่งเอา <laughs> อาร์มของยังดุมสเตอร์ของยังเลยนี่เห็นว่าเป็นดัมเบรกเฉยเลย นะครับอ่า ดุมสเตอร์ทำไมน็อตมันเล็กแบบนี้ ดุมสเตอร์เบิ่งทรงแล้วน่าจะเป็นของตระกูลเวฟหรือเปล่านี่ นะครับเพราะว่า อ่าถ้าเป็นโซนิกนะครับพูดน็อต น็อตมันจะทีๆกันเห็นบ่โซนิกน็อตมันจะทีๆกันเลยนี่ นะเห็นบ่น็อตมันจะทีกันและน็อตตัวใหญ่ แต่ตัวนี้นะครับดุมสเตอร์น่าจะเป็นของ พวกเวฟนะครับน็อตห่าง นะครับแล้วก็น็อตเล็กนะครับเห็นบ่ แปลงมาทั้งนั้นเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆนะครับถ้าเป็นรถตระกูลโซนิกทั้งสองคันนี้ นะครับ อ่ากล่อง ซี ดี ไอ ไม่สามารถใช้ร่วมกันได้นอกจากคุณจะไปแก้ไขเรื่องของ pusher coil เพราะว่า pusher coil นะครับอ่า ไฟออกคนละด้านกันนะครับคนละด้านกันนะเขาต้องสลับสาย pusher นะครับต้องสลับ pusher อ่ะคนเป็นช่างฮู้อยู่แต่ว่าคนทั่วไปบ่ฮู้นะว่าจะสลับแบบไหนนะครับถ้าสลับบ่ถูกรถมันติดได้แต่ว่ามันเร่งบ่ขึ้น นะครับอันนี้ก็เอาเว้าสู่ฟัง นะครับอันนี้คร่าวๆนะครับ นี่ละผู้ใดว่าเฮ็ดคลิปลงโซเชียลแล้วมันจะบ่มีงานมันจะเฮ็ดให้เจ้าของเจ๊งเป็นจั่งใดล่ะ หลายว่าบานงานคุณ ร้อยสิบห้าไอยังบ่ได้เฮ็ดเลยคุณ ชอปเปอร์ก็ยังบ่ได้ส่งนะครับนี่มีงานอยู่ตลอดเวลา นะครับมีงานอยู่ตลอดผมอยากพักได้ว่าซื้อแล้วผมป่วยมาอาทิตย์ อ่าป่วยไข้อยู่สองอาทิตย์หลังจากไข้มันกินข้าวบ่ได้มาต่อกระเพาะอาหารอักเสบอีกนะช่วงนี้นะครับกินหยังก็บ่ได้กินหลายก็ท้องอืดมันเจ็บท้อง นะครับ ก็อยากพักแต่ว่าก็คงจะบ่ได้พักดอกนะครับจักรยานสามล้อผมว่าจะต่อผมก็บ่ทันได้ได้ต่อนะครับถ้าเบิ่งดีๆข้ามรถยนต์ไป จะมีโนวาอยู่คันหนึ่งคือกันครับโนวา รอทำเครื่องประมาณสี่เดือนแล้วนั่นจักรยานแดงๆนั่นเพิ่นให้ต่อเป็นสามล้อนั่นครับนั่น นั่นนั่นจักรยานแดงๆนั่นให้ต่อเป็นสามล้อเด้นั่น ยังบ่ทันได้ต่อให้เพิ่นเลยครับ ผู้ใดล่ะว่าผู้ใดล่ะว่าข่อยสิเก่งผู้ใดล่ะว่าเฮ็ดคลิปแล้วมันเป็นดาบสองคม ผู้ใดล่ะว่าเฮ็ดคลิปแล้วเจ้าสิบ่มีงานมีบ่ งั้นบ่ล่ะครับอ่ามันก็มีงานเข้ามาคือเก่า นะครับเอานะครับอันนี้ก็เว้าสู่ฟัง นี่แหละนะครับหน้างานของเฮารถสองคันนี้ นะครับเผลอๆนะครับรถสองคันนี้ผมเฮ็ดให้มันขี่ได้ทั้งสองคัน <laughs> อ่าจริงๆแล้วอ้ายเพิ่นว่าให้ย้ำใส่กันมันย้ำบ่ได้นะครับมันย้ำบ่ได้แต่ว่า อ่าเดี๋ยวผมจะเฮ็ดให้มันขี่ได้ทั้งสองคันด้วยงบ นะครับที่เฮาคุยกันไว้นะครับที่คุยกันกับอ้ายเพิ่นไว้นั่นแหละแต่ว่าอาจจะได้เพิ่มนิดหน่อยนะครับคันนี้มันเฮ็ดหยังบ่หลายเด้ น่าจะแค่เครื่องกับคอยหัวเทียนเท่าที่เห็นหน้าเต็มที่ก็น่าจะน้ำลงเครื่องสิ้นปองนมปั๊มน้ำ นะครับแต่ว่าคันนี้ เดี๋ยวเราไปเล่นอะไรเชียงกง นะครับเพราะว่าเลื่อนไม้โค้งยึดหน้ากงหน้ากากมันบ่มี นะครับอ่าคาบูนะครับกรองอากาศ นะครับอ่าพวกสวิงอาร์มชุดล้อหลังทั้งหมดเลยเดี๋ยวเอาไปหาเชียงกงมาใส่เล่นของใหม่ไม่คุ้มนะครับชุดสีแล้วแต่อ้ายเพิ่นจะพิจารณาเพราะว่าชุดสีตัวนี้มันเป็นชุดสีของรุ่นเก่าไฟท้ายรุ่นเก่านะครับอ่าเพื่อเผลอ อ่าบางโคนหลังน่าจะเป็นรุ่นเก่านำ <laughs> นะครับเอาเดี๋ยวค่อยว่ากันครับพี่น้อง เอฟ ซี อัปเดตให้อ้ายเพิ่น อ่าเบิ่งซ้ำนี่ก่อนเพราะว่าเจ้าของรถเพิ่นเป็น เอฟ ซี ติดตามเฮาอยู่ นะครับอ่ะนะครับอัปเดตสถานการณ์อันขั้นนั้นจักหน่อยผมไปส่งได้อ้ายผมชาร์จแบตให้อ้ายอยู่ ผมชาร์จแบตให้อ้ายอยู่เพราะว่าแบตตัวที่ผมเอามาจากอ้ายเมื่อวาน นะครับผมเอามาจาก อ่าอ้ายเมื่อวานนี่มันบ่มีไฟเลยนะครับผมชาร์จให้อยู่ นะครับอ่าพอชาร์จแบตเสร็จนะครับ ชาร์จแบตเสร็จผมจะใส่แบตเข้าไปมันถึงจะปิดฝาครอบได้ปิดฝาครอบแล้วก็ ค่อยมาใส่เบาะนะครับก็เป็นอันจบงานนะครับ